ประมวลภาพกิจกรรมงานมหาปณิธานสี่ มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าสู่สองทศวรรษ มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย อาสาสมัครฉือจี้ จัดพิธีอธิษฐานบุญ อวยพรส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ขึ้น ณ สถานธรรมจิ้งซือ จึงได้เชิญสมาชิกผู้บริจาค และผู้มีจิตศรัทธา มาร่วมกันขอบพระคุณวันวานที่ผ่านมา ขอให้เมล็ดพันธุ์แห่งความดี ร้อยเรียงใจให้ทุกคนหมั่นภาคเพียรบนวิถีแห่งพระโพธิสัตว์ ขอให้ดวงประทีปแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ สว่างไสวตลอดกาล
ท่านธรรมอาจารย์รักทุกคนเป็นเหมือนคนในครอบครัว ท่านทุ่มเท ท่านเสียสละ ท่านอดทน และท่านก็สามารถทำได้ อันนี้เป็นความประทับใจ
กิจกรรมบริการชุมชน รักษาพยาบาลฟรี เข้าสู่ปีที่สอง เหล่าจิตอาสาที่หัวใจเต็มเปี่ยมด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ศาสนา และภาษา ต่างก็พร้อมใจกันมารวมตัวณสถานธรรมจิ้งซือ ใช้โอกาสแห่งบุญสัมพันธ์ จุดประกายเมตตาจิต
ก็เหมือนได้เรียนรู้ภาษาต่างประเทศไปด้วย แล้วก็ได้คุยกับน้องๆค่ะ ได้เล่นกับน้องๆก็สนุกค่ะพี่หนูชอบ
บุคลากรทางการแพทย์ ทุ่มเทเสียสละ บริการผู้ป่วยด้วยจิตอาสา
ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสมาทำงานกับฉือจี้ครั้งเดียวครั้งแรกสุดก็คงหลายปีมาแล้วล่ะ รู้สึกว่าเออการทำงานโดยที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนเนี่ยมันก็มีความสุข
เป็นการบริการสุขภาพอะค่ะ ก็ตรงกับทางสายที่เรียนมาคือพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากมาให้บริการสุขภาพให้กับทุกคนนะคะ
เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ช่วยเหลือคนอื่น พอมาตรวจบ่อยๆ ก็จะมีคนไข้ประจำที่มามาตรวจอะไรเงี้ย ก็ได้คุยคุยมีความสุขดี
จากการรักษาโรค ขยายสู่การดูแลระยะยาว ช่วยแบ่งเบา จุนเจือความเป็นอยู่ เป็นแรงใจสร้างรอยยิ้ม เคียงข้างให้พวกเขาก้าวพ้นวิกฤตชีวิต
I felt like uh, like this uh, organization like a family.
จากเหตุการณ์เรือโดยสารระเบิด ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ และอาสาสมัครฉือจี้ จึงรีบติดต่อโรงพยาบาลที่ผู้บาดเจ็บเข้าพักรักษาตัวอยู่ เพื่อขออนุญาตเข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บ ความรักอันยิ่งใหญ่ไร้พรมแดน แม้ต่างสัญชาติ แต่เราคือครอบครัวเดียวกัน เมื่อได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยม อาสาสมัครฉือจี้ จึงได้นำจดหมายแสดงความห่วงใย จากท่านธรรมจารย์เจิ้งเหยียน และเงินช่วยเหลือเบื้องต้น จำนวน สามพัน บาท มาร่วมอวยพรให้ทุกท่าน อาการดีขึ้นในเร็ววัน เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา ของวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า เกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างรุนแรง ณ หมู่บ้านดอยจะนะ อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เพียงไม่นาน บ้านเรือนทั้ง สี่สิบห้า หลัง ก็เหลือเพียงเถ้าถ่าน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ไร้ที่อยู่อาศัย สิบสาม เมษายน อาสาสมัครฉือจี้ เร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย หลังจากนั้นส่งมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย
หรือว่าเป็นสิ่งของที่จำเป็นนะครับ ที่สำหรับผู้ประสบภัยมีความต้องการเป็นอย่างมากนะครับ เบื้องต้นนะครับ
ก่อนเปิดภาคเรียน ยังได้มอบอุปกรณ์การเรียน และชุดนักเรียนให้นักเรียนภายในหมู่บ้าน เพื่อสวมใส่ในวันเปิดภาคเรียน จัดพิธีเสิร์ฟน้ำชาสำนึกคุณ ให้เด็กๆภายในหมู่บ้าน เสิร์ฟน้ำชาให้กับคุณครู เพื่อแสดงความสำนึกคุณ ภาพรอยยิ้มแห่งความสุขของคณะครูและนักเรียน แสดงให้เราเห็นว่าในช่วงเวลาที่มืดมิด ก็ยังมีแสงสว่างอยู่เสมอครบรอบ ยี่สิบ ปี ฉือจี้ประเทศไทย แปด พฤษภาคม จัดสามพิธีสำคัญ พิธีเปิดใช้สถานธรรมจิ้งซืออย่างเป็นทางการ พิธีส่งน้ำพระประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และกิจกรรมมอบข้าวสารให้กับผู้ยากไร้
สิ่งที่ท่านได้ทำคือ ท่านได้มอบความรักอย่างยิ่งใหญ่ ผมใช้คำว่าต้าอ้าย ให้กับทุกคน นะฮะ ซึ่งความรักอันนั้นเนี่ยก่อให้เกิดความรักและศรัทธาที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
ในพิธีส่งน้ำพระชะล้างจิตใจ แม้ว่าจะต่างศาสนา แต่ทุกคนก็สามารถนำจิตอันบริสุทธิ์ ร่วมส่งน้ำพระได้เช่นกัน กิจกรรมมอบข้าวสารในครั้งนี้ ได้มอบให้กับผู้ยากไร้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครอบครัว จากชุมชนในเขตประเวศ สามสิบ ชุมชน มีอาสาสมัครและจิตอาสา คอยแบกข้าวสาร เดินเคียงข้างไปส่งถึงรถ
ก็เขาแจกแบบนี้เราดีใจภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจถึงเหนื่อยหน่อยแต่ก็อิ่มใจอิ่มท้อง
ให้ความรักมอบความหวัง ทุนการศึกษากล้าใหม่ฉือจี้ปีที่หก ฉือจี้ได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ไปแล้ว หกพันเก้าสิบหก ทุน
เนี่ยตรงเนี้ยก็จะรั่วค่ะ ตอนแรกหนูเอาผ้าเทปแปะไว้แล้วทีนี้มันก็หายไปแล้ว
น้องแพร นอกจากจะได้รับทุนการศึกษาแล้ว ยังได้รับบ้านหลังใหม่ น้ำฝนไม่รั่ว นอนหลับสบาย เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยรอยยิ้มได้อีกครั้ง
ขอบคุณทุกคนนะคะทั้งผู้ใหญ่ใจดีและครู พวกอาสาสมัครทุกคนเลยค่ะ
ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้เรียนนะคะ ที่จะได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน
ไม่เพียงสนับสนุนทุนการศึกษา แต่ยังสนับสนุนให้นักเรียนได้ร่วมเรียนรู้การทำความดีตอบแทนสังคม ดูแลครอบครัวบุญคุณ เรียนรู้ความหมายของชีวิต
เราเป็นคนหนึ่งที่ได้แล้วได้รับจากคนอื่นๆมีเขาให้เรามาเราก็ต้องตอบแทน อาจจะไม่ได้ให้กับชีวิตที่อาจจะให้กับคนอื่น แบบเราช่วยอะไรเขาได้เราก็ช่วยเขา
เหตุการณ์ระเบิดสี่แยกราชประสงค์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาสาสมัครฉือจี้ในเมืองไทย เดินทางไปเยี่ยมเยียนผู้บาดเจ็บตามโรงพยาบาลต่างๆ มอบความรักความห่วงใย เพื่อให้พวกเขาสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ คุณจางเต้าหยวน ซึ่งอยู่ห่างจากจุดระเบิดไม่ถึง สาม เมตร ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส อาสาสมัครฉือจี้ คุณจางอิงหมาน จะเดินทางไปเยี่ยมคุณจางและภรรยา สัปดาห์ละครั้ง โดยจะนำอาหารหรือผลไม้ติดมือไปฝากอยู่เสมอ หลังการรักษาเป็นเวลากว่า สิบ เดือน และผ่าตัดถึง ยี่สิบสาม ครั้ง ตอนนี้คุณจางมีอาการดีขึ้นมาก ขาของเขาเริ่มขยับได้ และพร้อมที่จะเดินทางกลับไปรักษาตัวต่อที่ประเทศไต้หวันแล้ว
ว่าตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมกลับบ้านได้แล้วหลังจากอยู่โรงพยาบาลมาเกือบปี ตอนนี้ก็เหลือแต่ ใส่เฝือกรอให้กระดูกติดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นับนับจากนี้ก็อาจจะประมาณ สองถึงสาม เดือนน่าจะเดินได้คล่อง
เราพอไปรอดใช่ไหมคนที่เขามีทุกข์กับเรายังมีเยอะ
เพราะว่าทุกอย่างล้วนอยู่ในวัฏจักร เกิด แก่ เจ็บ ตาย ขอบคุณคุณยายแสง ที่มอบโอกาสให้ชาวฉือจี้ ได้ดูแลท่านมาตลอดระยะเวลากว่า แปด ปี ถึงแม้ว่าท่านจะจากไปแล้ว แต่คุณยายแสงเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ที่เคารพ เป็นครูผู้ให้บทเรียนอันล้ำค่า ท่านจะยังอยู่ในใจของทุกคนเสมอ ทุกวันทำดี ทุกเวลาเปี่ยมด้วยบุญ คุณกัลยาโพธาวานิช อาสาสมัครฉือจี้วัย แปดสิบสอง ปี ขันอาสาเป็นสะพานกุศล เชิญชวนร่วมช่วยเหลือคน ผ่านกระปุกออมบุญ
ทำบุญมากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว ได้ช่วยเหลือ คน ที่เขาด้อยโอกาส
สะพายกระเป๋าออกเดิน คุยไปเขาเขาให้ทัก บอกว่าไปไหน อ๋อไปแจกกระปุกออมบุญเราเป็นยังไงเราก็เอาให้เขาดูเนี่ยจะมีเนี่ยกระปุกออมบุญ
ใช้ธรรมะชะล้างจิตใจ ใช้สองมือทำรีไซเคิลรักษาสิ่งแวดล้อม อาสาสมัครฉือจี้โพธาราม จัดกิจกรรมแยกขยะเพื่อลดโลกร้อน ขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์ที่สองของเดือน โดยนำขยะมาจากบ้านและจากโรงพยาบาลมาคัดแยก
หนึ่งเป็นการลด ลดจำนวนขยะลง ขยะที่เอาไปรีไซเคิลได้ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้
พร้อมทั้งชักชวนผู้สนใจทั่วไปให้มาร่วมกิจกรรม หรือนำขยะมาบริจาคเพื่อร่วมพลังบุญ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชาวฉือจี้ยึดหลัก โดยตรง ตรงจุด เคารพ ใช้ได้จริง ทันท่วงที มีประสิทธิภาพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัย ตามลำดับความสำคัญ สอดคล้องกับความต้องการ
ช่วยเราได้เยอะอะลูกช่วยได้หลายหลายวัน
สิบสาม ตุลาคม วันที่ความโศกเศร้า เข้าปกคลุมประเทศไทย ประชาชนต่างโศกเศร้ากับการเสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักและเทิดทูน มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย จัดพิธีสวดมนต์น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายน ฉือจี้ร่วมทำดีเพื่อพ่อ ตัดใบตอง นึ่งข้าวเหนียว ผัดขาเห็ดหอม คนละไม้คนละมือ ทำข้าวเหนียวห่อใบตอง วันละ สองพัน ชุด เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชน ที่เดินทางมาถวายความอาลัย ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง บริการอาหารเช้า น้ำร้อน บริการน้ำเต้าหู้ ผูกบุญสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชน ที่เข้าแถวรอสักการะพระบรมศพ พร้อมช่วยเก็บขยะรักษาสิ่งแวดล้อม
เที่ยวนี้เราที่จัดงานไปสารหลวงที่บอกว่าเอออย่างเช่นทำรีไซเคิลอย่างเช่นทำอาหารเจมาเจแล้วก็ให้น้ำหลวงน้ำเต้าหู้กินอย่างเงี้ยความรู้สึกเราก็ทำด้วยใจที่จริงๆบอกว่ารักในหลวง
วันที่ ห้า ธันวาคม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาสาสมัครฉือจี้ประเทศไทย จัดงานทำบุญ ถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมทั้งจัดโรงบุญเจ ให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน คณะครู บุคลากร และผู้ปกครอง จากโรงเรียนฉือจี้เชียงใหม่ รวมถึงจิตอาสาฉือจี้ ดำเนินการลงพื้นที่ เดินเข้าออกบ้านเพื่อสำรวจผู้ยากไร้ ทั้งพื้นที่ราบและบนภูเขาสูง เพื่อเข้าใจสภาพผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในอำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากรับทราบข้อมูลของผู้ยากไร้แล้ว อาสาสมัครจึงประชุมวางแผนการมอบผ้าห่มกันหนาว สิบ ธันวาคม มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย มอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว มอบความรักและความอบอุ่นให้ภาคเหนือต่อเนื่อง สาม ปี ให้บริการชาวบ้านดั่งญาติมิตร บริการอาหารเช้าและน้ำดื่ม อีกทั้งยังมีบริการตัดผม บริการตรวจสุขภาพ โดยแพทย์และพยาบาลจิตอาสา คัดเลือกสิ่งของคุณภาพดี ทั้งผ้าห่มกันหนาว เสื้อกันหนาว และถุงเท้า
วันนี้ได้มาคับของที่อันจากฉือจี้นี่โอ้ รู้สึกดีใจครับ ได้ผ้าห่ม ได้ของที่เพิ่นเอาให้ไปเนี่ยก็เอาคุ้มค่าจริงๆครับ
มันเป็นความ ตรงกันของ ผู้รับ กับผู้ให้ ความสุขมันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย มันมีแต่ปิติที่ยิ่งใหญ่
ชาวฉือจี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า น้ำใจจากผู้มีจิตศรัทธาที่รวบรวมนำมามอบให้ จะทำให้พวกเขาอบอุ่นใจ ก้าวผ่านความเหน็บหนาวได้อย่างไร้กังวล
น่าดีใจที่ทางฉือจี้ได้มอบให้ทุกคนที่ไม่ที่ไม่เรียกว่าไม่ไม่แบ่งชั้นหรือวรรณะนะไม่แบ่งผู้คนนะครับ เพียงแต่เขาขาดแคลนแค่นั้นเองนะ
การช่วยเหลือมอบสิ่งของบรรเทาภัยหนาวในปีนี้ รวมทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ครอบครัว แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คน ท่านธรรมจารย์เจิ้งเหยียนได้กล่าวไว้ว่า แม้ว่าจะไม่มีความสัมพันธ์ฉันญาติมิตรกับบุคคลนั้น เราก็จะรักและให้ความสุขแก่เขาดุจเช่นญาติมิตร ความรักที่ทำให้เขาเป็นสุข และเราเองไม่เกิดทุกข์ คือความรักอันบริสุทธิ์ที่ยิ่งใหญ่